สวัสดีค่ะ กลับมาสปอยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เรื่องนี้คือ Lovely Complex เป็นแอนิเมชันปี 2007 ค่ะ มีทั้งหมด 24 ตอน เป็นรักในโรงเรียนอีกแล้วครับผม Love Comedy นะ เรื่องนี้นะคะ นางเอกของเรามี complex หรือว่าข้อกังวลเกี่ยวกับความสูงของตัวเองค่ะ นางเอกเราริสาจัง ก็คือสูง 172 เซนนะคะ แล้วก็เพิ่งเข้าเรียนมัธยมปลายที่โรงเรียน แล้วก็นางก็อยากจะมีความรักนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาของวัยรุ่นใช่ไหม แล้วนางก็เลยไปเจอกับ เพื่อนร่วมชั้นนะคะ ซึ่งคือพระเอกของเราที่ เป็นผู้ชายแล้วก็เตี้ยกว่า ซึ่งพระเอกของเราก็คือ เป็นชายญี่ปุ่นที่เตี้ยกว่ามาตรฐานนั่นเองค่ะ แต่ว่านิสัยของทั้งสองคนน่ะคือตลกมากเลย คือแบบว่าเหมือนเข้ากัน ในหลายๆด้านเนาะ แล้วพระเอกของเรานะคะ จะใช้สำเนียงคันไซ เพราะว่า ทุกอย่างนะคะเกิดที่โอซาก้านั่นเองจริงๆแล้วนางเอกเราน่ารักมากนะคะ แต่ว่าเหมือนความคิดของนางเนี่ย ก็คือคิดว่าตัวเองอ่ะ อาจจะไม่เหมาะกับความรักดีๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ในตอนจบอะจบดีมากเลยนะคะ เพราะว่านางเอกเราก็พบแรงบันดาลใจในการหาอาชีพของตัวเองด้วย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับในมัธยมปลายก็ตาม แต่ว่าเหมือนเส้นเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีเวลาที่สมเหตุสมผลนะคะ คือแบบตั้งแต่ปี1ไปจนถึงปีสุดท้ายของการเป็นนักเรียนม.ปลายเนาะ แล้วเราก็ต้องมีทั้งปัญหาเกี่ยวกับการเรียน มีปัญหาด้านคู่รักความรัก หรือว่าเรื่องอนาคตเลือกเส้นทางของตัวเองอะค่ะ นางเอกของเราเนี่ยก็คือจะแสดงให้เห็นเด็กผู้หญิงคนนึงที่หาความฝันของตัวเองได้ยากมากๆเลย แต่ว่านางอะมีความสามารถนะ แล้วก็ อาจจะ น่ารักมากๆเลย เรารู้สึกว่า ความคิดแบบ แสดงเพื่อผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นอกจากนี้นะคะ มันก็จะตลกตรงที่ เราได้เห็นบทสนทนาที่ลื่นไหลของทั้งคู่ แล้วแบบทั้งคู่พระนางเนี่ย ก็จะ มีโมเมนต์หวานๆน่ารักน่ารักให้เราฟินจิกหมอนด้วยล่ะ โดยเราชอบเคมีตอนที่นางไปเที่ยวทัศนศึกษาด้วยกันนะคะ แล้วนางเอกเราก็รู้สึกถึงว่าแอบชอบพระเอกครั้งแรก แล้วนางก็พยายาม
บอกชอบพระเอกแล้วก็ ตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้สมหวังนะคะ มันเป็นเรื่องในไม่กี่เรื่องเลยมั้งที่แบบนางเอกอะแอบบอกชอบพระเอกแล้วนางเอกโดนตอบกลับหน้ากลับมาว่า ฉันไม่ได้มองเธอเป็นคนแบบนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเอาใจช่วยนางเอกว่านางเอกจะสามารถสมหวังในความรักได้หรือเปล่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับทั้งสองคนเกิดขึ้น พระเอกก็ค่อยๆเริ่มรู้สึกตัวว่าแอบชอบนางเอกเหมือนกันอะไรทำนองนี้ค่ะ แล้วในตอนจบเนี่ย ก็ได้เห็นเรื่องราวชีวิตวัยรุ่นที่น่าสนใจมาก แล้วก็น่าจดจำมากๆเลยสำหรับ เรื่องนี้นะคะ ใครที่สนใจมีเวลาว่างก็สามารถไปดูได้นะ เรื่องก็จะเอื่อยๆสไตล์อนิเมะยุคปี 2000 ต้นๆนะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ เราถือว่าประทับใจเรื่องนี้มากเลย แล้วก็เวลาที่เรารู้สึกเศร้าเนี่ย
เราก็จะย้อนกลับมาดูแล้วเราก็รู้สึก เคารพมากเลยนะคะ เกี่ยวกับนิสัยของตัวละครนะ นางเอกเราเป็นคนที่ ถึงแม้ว่าเรื่องของตัวเองอาจจะ รู้สึกขาดความมั่นใจ แต่นางก็ support พระเอกเราเต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่พระเอกเรา อยากที่จะไปสอบมหาลัยเพื่อเป็นคุณครู สอบเข้ามหาลัยของญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็ ตอนที่นางเอกเนี่ยตัดสินใจว่าตัวเองอยากเป็นสไตลิสต์ค่ะ เนื่องจากนางเอกได้ไปเจออาชีพต่างๆที่ เหมือนจะ เป็นความชอบของตัวเองอะไรทำนองนี้ค่ะ โดยในรูปนี้ก็จะเห็นได้ว่า นางเอกของเรานะคะ ก็คือมีประกายแห่งความมั่นใจมากขึ้น เราคิดว่าการเดินทางของทุกคนนะ อาจจะมีเรื่องดีหรือเรื่องร้ายบ้าง แต่ในตอนสุดท้ายแล้วอะ ถ้าเราหาสิ่งที่เราชอบเจอหรือว่าเรามีความฝันอยากทำอะไรนะ ก็รีบทำเลย